โอ้โห โอ้โห <laughs> กูอยากชอบเลยว่ะ <laughs> เออ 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 เนี่ยมึงจะให้กู save ไว้ทำ save ไว้ทำขี้เกลืออะไรฮะ ในเมื่อกูตายแล้วกูก็ต้องเกิดใหม่เนี่ย นะฮะ อ้า ไอ้เหี้ย
สวัสดีครับ
กราบสวัสดีเพื่อนพ้องน้องพี่สปีชีส์เดียวกันทุกคนเลยนะครับผมอยู่กับผมหัวฟู และประจำทุกวันเสาร์เราก็จะมาเอ่ออยู่ในรายการหัวฟูทัวร์แมปนะครับซึ่งเป็น map ของน้อง น้องแซนนะครับผมซึ่งส่งมาให้ผมแบบเย้เข้าไปลองเล่นดูหน่อยแต่พี่ต้องเปิดห้องเล่นออนไลน์เล่นคนเดียวมันไม่สนุกแล้วก็ให้อ่านคำแนะนำด้วยนะครับโอเค ไหนพี่อ่านหน่อยสิอ่า map นี้ถูกสร้างขึ้นโดยแซน เอ็น บี เออใช้เวลาไม่นานในการสร้างแบบนี้ไม่มีคนช่วยเอาอะไร what the fuck โอเค คล้ายๆเป็น map parkour นะโอเคไหนเราลองเล่นไปแล้ว Holy shit เฮ้ย อ้าตกตกแล้ว ตกแล้ว เกมจบ
What? What the fuck?
อ๋อ โอ้ โอเคที่ต้องเล่นหลายคนเพราะว่าใครตกก็คือแพ้เลยอะไรประมาณนั้นใช่ไหม พี่บ้าแล้วโอเค ก็คือว่าห้ามตกนะครับผม อ่า แบบนี้เอาไว้สำหรับแบบเอ่อยังไงอะแบบเล่นกับเพื่อนอะไรประมาณนี้ใครตกแพ้อะไรประมาณนี้ปะ เฮ้ยเอ้าอะไรเนี่ย เอ้า ตกอีกแล้วเหรอ เออ เออไปครับไปครับไปแล้วครับ โอ้โหคนเดียวก็เฟี้ยวคนเดียวก็เฟี้ยวได้ ไปแล้วครับ ใจเย็นใจเย็นใจเย็นค่อยๆไป ค่อยๆไปฮึบ ค่อยๆไปฮึบเออค่อยๆไปค่อยๆไปเออเออเอามาดิเอามาดิอุ๊กอุ๊ก เฮ้ยเฮ้ยมันไปไม่ถึงมันไปไม่ได้ตรงเนี้ย ไอ้แซน ตรงนี้มันไปไม่ได้เนี่ย เชื่อพี่ดิมันไปไม่ได้เอ็งเชื่อพี่ไหม ไปฮะ ฮึบ ไปครับโดนหนึ่งโดสองโดสามโดสี่แน่ๆตรงนี้มันไปไม่ได้เนี่ย อ้าย เอาใหม่เด้เอาใหม่เด้ เออ ฮึบ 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 ฮึบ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 นี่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 ตรงนี้เลยตรงนี้ไปไงฮะ ตรงนี้จะไปไงเนี่ยว่าเกิดไปไม่ได้ต้องวิ่งไปอ่ะฮึบ เอ้ยเฮ้ยได้ได้อุ้ยได้เฉยเฮ้ย what the fuck ได้เฉยเว้ยเฮ้ยเฮ้ยโคตรจะเก่งโอ้ยเลือดลดด้วย โอ้ย ฮึบ holy what the fuck โอ้ยเหี้ยเอ้ยเออ เออเอาดิกดเป็นพิมพ์กูพังอ่ะอ๋ออ๋ออ๋อ เยกเยก เออ เอาเว้ย ฮึบฮึบ เฮ้อ ฮึบ เออเอาเว้ยเก่งเก่งกาจ เก่งมาก เฮ้ยเฮ้ยกระดึบกระดึบเฮ้ยไอ้ชับไอ้ชับเฮ้ยชับชับ เออเออตรงนี้แหละ เออเอาวะเอาวะเฮ้ยใครล่วงใครล่วงฮึบ ฮึบ เอาวะ เอาเว้ยเอาเว้ยเอาเว้ยฮึบ What the fuck เออ อ่า นี่แหละนี่แหละมุมมองนี้ใช้ได้ฮึบ ฮึบเออไป เออเออ เออ เออ อุ้ยอะไรครับเนี่ย คือ ไอ้สารยามเอ้ย มึง เอาไหมเอาไหมเออฮึบ ฮึบ ฮึบ เออเออวิ่งไปเออเอาวะจริงจัง จริงจัง จริงจังเว้ย ฮึบเออเอาเว้ยจริงจังเว้ย จริงจังจริงจังฮึบเออผ่านเออจริงจังเว้ย มองมองพื้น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 เออ เออเออเอาเอาเว้ยโอ้จริงจังจริงจังเว้ยเออ ฮึบเฮ้ยโดดไม่ติดโอ้ holy shit
มึงทำไปทำเหี้ยอะไรทำเพื่ออะไร
โอ้โหมีวิ่งเร็วอยู่มีวิ่งเร็วอยู่ เออเออ เออมีวิ่งเร็วมีวิ่งเร็วมี boost speed มี boost speed อยู่ เออโห holy shit มี boost speed มี boost speed เอาเว้ยอ้าวกูรู้แล้วมา มาละขาวนี่มาขำเอ้ย เราต้องพิชิต map พิชิต map เอาวะ Holy shit โอ้กดไม่ตีเลย
What the fuck?
เฮ้ยกูจะไม่ยอมแพ้ เฮ้ย ไม่ยอมครับ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว ไหนๆก็ไหนๆแล้วอืมอืม ไหนๆก็ไหนๆแล้วครับอืม เออ อึ๊บ อึ๊บ เฮ้ยอึ๊บโอ้โหเกือบ เออไหนๆก็ไหนๆแล้ว ไหนๆก็ไหนๆแล้วเออไป ไปโห ไปไม่ว่าจะสร้างแมปไหนมาฉันก็จะต้องผ่านมันให้ได้เพราะว่าฉันเก่งเข้าใจไหม ฮึบเออ ฮึบเออ ปือปือ ฮึบ อยู่ ฮึบ อยู่ อยู่ฮึบอยู่เฮ้ยอยู่ โหโหเอาเว้ยฮึบ โห โห ฮึบเออฮึบโอ้ holy shit โห โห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  กูอย่างชอบเลยแบบเหี้ยแล้วเฮ้ย เออเอาเว้ย อึ๊บเออ save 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 เออเอาเว้ย ฮึบ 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 ฮึบฮึบโอ้ เฮือ
ไอ้ควาย
Holy shit นี่มึงจะให้กู save ไว้ทำมะเขือพวงอะไรในเมื่อกูก็ได้เริ่มใหม่เนี่ย ไอ้แซนไอ้สาระยำเอ้ย อ่ะแค่นี้จะคิดจะมา ขวางทาง HuwFu มันเป็นไปไม่ได้เพราะเราคือ โนหนึ่ง ใน Mini World Parkour เออเออเออไปดิเออเอาดิอืมมาดิอืมมาดิ อืมอืม อืมอืมอืม อืมอืมสัมพันธ์สัมพันธ์ทางไมตรีสัมพันธ์ทางไมตรี อืมอืมอืม อืมเอาเว้ยอ๋อ อ๋อ เออ โอ้ โอ้โห กูอยากชอบเลยว่ะ เออ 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 เนี่ยมึงจะให้กู save ไว้ทำ save ไว้ทำขี้เกลืออะไรฮะ ในเมื่อกูตายแล้วกูก็ต้องเกิดใหม่เนี่ย นะฮะ อ้า ไอ้เหี้ย
ไอ้ควาย
โอเคครับผมก็ขอขอบคุณน้องๆนะครับที่ส่งแมปเข้ามาเอาไว้วันพรุ่งนี้เราก็จะไปทัวร์แมปของน้องคนอื่นนะครับผมไว้คลิปนี้ต้องขอตัวไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณที่รับชมรับฟังมาขอบคุณมากก็อย่าลืม คอมเมนต์แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้พี่ด้วยละกันนะครับนะครับผมโอเคเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะบ๊ายบายเย่วู